ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิด กล่อง โชว์ของที่สั่งมาจากในออนไลน์อีกแล้วนะครับ ก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ กล่องข้างหน้านี้ครับ <laughs> กล่องรูปลักษณะนี้ หนีไม่พ้นกีตาร์ครับผม แต่วันนี้เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ เอ้ย พูดผิดเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับของ Century นะครับ อันนี้สั่งไปตั้งแต่ 5 วันก่อนนะครับ รู้สึกว่ารอบนี้จะส่งช้าอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ มาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กีตาร์ไฟฟ้าเขาห่อมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ติดมาอย่างดีเลย ดูจากการแพ็คการติดครับ กล่องก็เขียนข้างหน้าเลยครับ Century Electric Guitar ครับผม เรามาแกะดูกันครับ แล้วแกะเสร็จเราจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับตัวกีตาร์นะครับ ห่อมาดีมากครับ ก็ของแถมก็มีเยอะ อยู่นะครับ ของแถมตัวนี้ สั่งไปประมาณ 5 วันครับ ก็คือเวลาเปิดกล่องกีตาร์เนี่ยอย่าเพิ่งฉีกให้มันขาดนะครับ เผื่อแบบว่า เวลาเรารับของแล้วเราได้ของเราได้รับความเสียหายเนี่ยเรา ใช้กล่องส่งคืนได้นะครับ ห่อมาหนาแน่นมาก โอ้โห โอเค เปิดกันเลยครับ ตัวนี้เขา set up ให้แล้วนะครับผม เพราะปกติถ้ายังไม่ set up มันจะไม่ได้ใส่อยู่ใน ไอกระเป๋านะครับ น่าจะเสียเวลาตอน set up หรือเปล่า ส่งช้านิดนึง เดี๋ยวก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ยังไงก็มาถึงแล้ว โอ้ เดี๋ยว นี่เป็นชุด ที่เขาแถมนะครับ เรามาดูชุดที่เขาแถมก่อนแล้วกันครับผม ของแถมก็มีอันดับแรกเลยสายสะพายกีตาร์นะครับผม สายสะพายกีตาร์นะครับ สายผ้าถัก ผ่านไปแล้ว1ชิ้นครับผม จะวางไว้ด้านข้างนะครับ ก็มีตารางคอร์ดพื้นฐานนะครับนี้ ครับ แล้วก็ คาโป้ครับ ตัวคาโป้ครับผม สีขาวครับนี่ แล้วก็ ซอง pick ครับ pick นี่ pick แล้วก็มี pick อยู่ข้างใน คือ pick นี่ที่จริงผมมีเป็นร้อยๆอันเลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับที่แถมมาก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็นี่ครับ สายแจ็คที่ไว้เสียบต่อกับตู้แอมนะครับ แต่ยังไม่มีตู้แอมครับตอนนี้ ก็คันโยกครับ คันโยกเอาไว้เล่นล็อกๆ โครเมียม ปลายหุ้ม ดำนะครับ สวยงามครับผม นี่ก็เป็นชุดหกเหลี่ยมสำหรับ set up คอนะครับผม set up ให้เข้ามือเรา โอเคครับ ของแถมก็ผ่านไปแล้วครับอยู่ในสภาพที่โอเคทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ถ่ายกลางคืนกล้องไม่ค่อยโฟกัสดีเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวกีตาร์กันเลยครับเดี๋ยวก่อนจะเปิดจะบอกราคาตัวนี้ก่อนนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 2,690 บาทครับตีไป 2,700 เลยครับ ฟรีค่าส่งนะครับผม set up ให้เรียบร้อยครับผม มาดูเนื้องานกันครับ โอ้ ใส่กระเป๋ามาให้เรียบร้อยเลย หาที่เปิดไม่เจอ เดี๋ยวจะเอากล่องออกก่อนนะครับ เก็บชุดของแถมไว้ก่อน จะวางข้างบนกล่อง โอเคเห็นกันหรือยังโอเคครับเปิด นี่เปิดอยู่หน้าบ้านเลยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนเสียงรถเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ มา โอ้นี่ครับผม เดี๋ยว ขอเอากระเป๋าออกนะครับ ยัง โอ้โห มันเยี่ยมจริงๆนะมันเยี่ยมมากครับ สีแดงแรงฤทธิ์ ยังมีห่อชั้นข้างในอีกนะครับยังไม่จบครับผม ห่อมาดีมากครับ เป็นไอถุงห่อกันกระแทกครับที่เป็นฟองน้ำ นุ่มๆโอเคเราจะแกะตัวฟองน้ำออกนะครับ การห่อมาถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวมาดู ตัวกีตาร์กันครับว่าจะเป็นยังไงครับ คัตเตอร์ ปะระวังนะครับเดี๋ยวโดนกีตาร์เป็นรอย ครับผมสีแดง เริ่มจะเห็นแล้วครับ สวยงามมากครับผมเซนทอรี่ครับผม โอ้ห่อมันดีมากครับผม เพื่อนดูนะครับ ตรงคอนี่เขาต้องห่อหนาเป็นพิเศษนะครับผมมันได้รับการกระทบกระเทือนนี่มันจะ เสียหายได้ครับตรงคอนี่สำคัญเลยครับ โอ้ นี่เรียบร้อยเดี๋ยวถุง ออกก่อนนะครับ โอ้โห อ๋อ กว่าจะแกะเสร็จนะครับผมโอ้โห ว้าว ไงครับสีแดง สินค้า มีสภาพที่เช็คดูก่อนครับ นี่ ไอ้ตรงนี้สลัก Century นะครับผมเป็นแผ่นโครเมียมสวยงามครับ แจ๋วครับผม แบ่งเงาเคลือบเงาวิ่งเลย ดูสี pickguard ครับผม เป็นเหมือนลายหินอ่อนนะครับดำประกาย เงินเงินหน่อยครับ นี่ก็สติกเกอร์นะครับผม โอเคเดี๋ยวจะตั้งใส่ขาตั้งแล้วก็อธิบายรายละเอียดนะครับผม เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ก็เป็นคอเป็นอะไรนะครับ งานก็ไม่ได้รับความเสียหายแล้วครับ สวยงามครับผม ลูกบิดโครเมียมครับ อยู่ด้านหลังกัน โอเคครับนี่ครับ กล้องโฟกัสหรือเปล่า กัน สวยดูครับลายไม้สวยงามครับผม โอเค เดี๋ยวตั้งใส่ขาตั้งแล้วอธิบายรายละเอียดก็จะ จบแล้วนะครับ โอเคครับผมยังไงครับนี่ตั้งใส่ขาตั้งแล้วครับผม โอเคครับตั้งใส่ขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน รายละเอียดก็ เป็น ชื่อยี่ห้อ Century นะครับรุ่น CE-384 นะครับ ตัว body เดี๋ยวนะ นี่ครับตัว body แดงๆนี่นะครับทำจากไม้ basswood นะครับผม แล้วก็ คอทำจากไม้เมเปิลนะครับคอครับ คอด้านหลังเนี่ยครับขาวๆนะที่ผมให้ดูตั้งแต่ตอนแรกอยู่ข้างหลังครับคอ แล้วก็ fingerboard ทำจากไม้ rosewood นะครับ fingerboard ก็นี่ครับข้างหน้า fingerboard นะครับ ทำจากไม้ rosewood นะครับจำนวน22 fret นะครับ22 fret ครับก็ขนาดพอดีครับผม ขนาด medium jumbo นะครับ โครง ปิกอัพ โครงปิกอัพวางแบบ hum sing sing นะครับ hum แล้วก็ single coil 2ตัวนะครับผม ปิกอัพคอนะครับ รุ่น standard single coil นะครับผม นี่ครับตัวกลางก็ standard single coil เหมือนกันนะครับ แล้วก็ hum bridge นะครับ standard humbucking นะครับผมตัวนี้นะครับ ดำนะครับผม แผงครอบคลุม3ปุ่ม3ปุ่มนะครับ ก็มี volume แล้วก็โทนอีก2นะครับผม ก็สวิตช์ปิกอัพปรับได้5แก๊ก5ทางนะครับนี่ครับ ก็รายละเอียดก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ออกแบบมาเข้ากับสีมากเลยครับ เป็นโครเมียมครับผม โครเมียมที่แจ็คเสียบสายก็เป็นสีโครเมียมนะครับ แล้ว ก็บิดตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ลูกบิดข้างบนก็เป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ถูก set up มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือพูดง่ายๆคือพร้อมเล่นเลย ถ้าเสียบใส่ตู้ก็สามารถ โซโล่ได้เลยครับ นี่ก็เป็นรูเสียบคันโยกนะครับผม ก็รวมๆแล้วก็ผ่านนะครับผมในราคาพอดีซื้อไม่แพงเลยนะครับผม 2,700 ครับตีไปเลย ถ้าใครอยากได้แบบ กีตาร์สวยงามนะครับผมที่มีราคาก็ อยากได้เอามาซ้อมเอามาไว้เป็นกีตาร์ตัวแรกเนี่ยครับก็สามารถซื้อได้นะครับผมยี่ห้อ Century นะครับผม ซึ่งก็เป็น รุ่นที่ค่อนข้างมีความนิยมเยอะเหมือนกันนะครับผม หาซื้อก็ขาดตลาดนะครับ <laughs> หาซื้อนานนั่นแหละแต่เพิ่งได้ของนะครับผมมันก็มีหลายสีนะครับ มีอยู่ ห้าสีนะครับมีสีแดงก็ตัวนี้แหละครับ สีแดงสีดำ สี sunburst น้ำเงินแล้วก็สีขาวแต่ตัว pickguard นี่รู้สึกว่าจะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับแต่มันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม แต่บางคนอาจจะไม่ชอบครับแต่ลองผมว่าลองซื้อไปดูก่อนนะครับเผื่อมัน บางทีเจอจริงๆเนี่ยมันสวยนะครับผมเนี่ยเหมือนตัวนี้นะครับโอเคครับผม นี่ก็ สั่ง จากร้านใน Lazada นะครับที่เขาเอามาลงรู้สึกว่าจะเป็นร้านMusic Monster นะครับผม ก็เขา จัดส่งมาให้นะครับ แล้วก็เคอรี่มาส่งนะครับผม ล่าช้านิดนึงแต่ก็ สินค้าโอเคมากเลยครับไม่มีตรงไหน ได้รับความเสียหายแล้วก็สวยงามมากครับของแถมก็ครบโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จะ จากลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆ ท่านใดมี ข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ